สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับฟ้าใสพาเที่ยวนะครับ มาแกะกล่อง LED h สี่ นะครับ เป็น LED รุ่น Y แปด นะครับ เอาไปใส่รถแสงไม่ฟุ้ง คัทออฟแบบคมกริบเลยนะฮะ เรามาลองแกะดูกันนะครับว่า รุ่น Y แปด เนี่ย หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เราเคยทำคลิป รุ่น Y หก ให้ดูแล้วนะ ว่าแสงมันแบบสุดยอดมากนะครับ สำหรับคนงบน้อยนี่ใช้งานได้เลยนะครับ ราคา ไม่ถึง แปดร้อยบาทนะครับ มีถุงมือมาให้ด้วยนะครับ เอาไว้ จับแล้วมันจะไม่เป็นรอยนะ เขาให้มาเราก็ใส่นะครับ มีถุงมือให้ด้วย คู่มือ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ การใส่ การถอด แบบนี้ ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่น Y หก Y แปด จะปรับคัทออฟได้นะ จะปรับการเอียงองศาได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Y อื่นนะจะปรับไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นปลั๊กเสียบนะครับ ตรงนี้เป็นบัลลาดนะ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เลนก็เป็นเลนแบบนี้นะครับ โปรเจคเตอร์ ตรงนี้เป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ หมุนถอดได้ เราใช้ Y หก อยู่นะครับ ใช้ มาหลายปีนะครับ ไม่พังนะครับ ถือว่าทนทานคุ้มค่านะครับ ตรงขั้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีต่อกับตรงนี้เป็นพัดลมนะ ปรับคัทออฟ ปรับการเอียง ปรับองศาได้นะครับ ตัวนี้ น็อตตัวนี้ไว้ปรับสูงต่ำนะครับ เวลาใส่เข้าไปใน หลอดเนี่ย ตรงนี้ก็จะดันนะครับ ก็ดันให้ไปสูงให้ต่ำอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ปรับการเอียงองศา ปรับการเอียงองศานะครับ ก็จะเห็นน็อตอยู่ด้านในนะฮะ แสงไม่ค่อยมีนะครับนะเห็นไหมครับ จะมีน็อตอยู่ด้านในสองตัวนะครับ นี่ น็อตตัวที่หนึ่งนะ แล้วตรงนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ก็จะทำให้ปรับการเอียงองศาได้แบบเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้ได้นะครับ มีน็อตให้สองตัวข้างในเอาไว้ปรับ การเอียงนะครับ ถือว่าดีเลย ตัวนี้แสงแรงมากนะ แสงแรงกว่ารุ่น Y หก นะครับ แค่นี้ก็แจ๋วแล้ว บลาดนี่ก็ถอดได้นะครับ บลาดก็จะเป็นปลั๊กถอดแบบนี้ การใช้งานก็เหมือนกับพวก Y หก นะครับ Y แปด นี่ก็จะคุ้มกว่าที่แสงแบบแรงๆนะฮะ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ไม่ต้องมาสั่งที่ผมนะครับ สั่งเลย Lazada เยอะแยะ นี่ครับ ก็จบการรีวิวนะครับ กับ หลอด LED Projector นะฮะ Y แปด LED Projector ก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ